สรุปตานี้ชนะหรือเปล่า ตาเนี่ยตาเนี่ย
ใช่มั้ง ชนะจะ
ดูชื่อเบอร์สามดิ อย่างเอาเลย
เจ๊
โอ้โหเฮียเล่นระเบิดอีกแล้ว
โอ้เล่น
เอ้าจะหลุด
ต้นเกมเลยเหรอ
เราจะ อยู่ได้นะเพื่อน
โอ้โอ้เออ
โอ้โหดาวไปหนึ่งเอ้ยฝั่งนี้วิ่งกลับไปช่วยเพื่อนอีกแล้ว
เนี่ยตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเพื่อน
มาชุบนี่
โอ้
มันไม่วิ่งมาชุบ
ดูดิ มันมาช่วยเพื่อนกันหมดแล้วเนี่ยอ๋อ เจริญพรเบอร์สาม
โอ้ไอฟากาไอมันอ่านว่าอะไรวะ FAKA บักฟากา
อ๋อ
เดี๋ยวมัน
ฟากาฟากาเอ้ย
แตก
นี่กูมีมวยอ่ะเออนี่อ่ะ
นี่ไงมวยนี่ไงฟาก้าฟาก้าเป็นไงมวย
อย่างชอบเลย
เนี่ยทีมสุ่มต้องทำใจ
แล้วจะเปิดเพลงทำไมอัดคลิปอยู่โอ้
เอาลงไปเลย
<laughs> แถบแดงขึ้นเลยแหละ ทีแรกก็แถบเหลืองแหละฟังไปฟังมาแถบแดงว่ะ ดูฟาก้าจะโชว์โหด
จะโชว์ยิงหัว
บนบ้าน บนบ้านเหลืองนู่นอ่ะระวัง
เออเจริญเจริญเด้อ ไม่ได้กินกูหรอก กูวิ่งเร็ว มาซ้ำให้ละ เพื่อนมันวิ่งเข้าบ้านหรือเปล่าซ้ำให้หน่อยเพื่อนอยู่ในบ้าน มันล้มอ่ะเพื่อนตัวที่ล้มอ่ะ
มันเฮ้ยฝั่งนี้มา
แป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย
อยู่บนหลังคาตัวนึงนะ
เหลือตัวหลังคาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ตัวหลังคา มาแตกมาแตก
อย่าละ
เฮ้ยกูไม่ได้ยืนแอคนะกูยืนเก็บของ
<laughs> พอดี ศักดิ์ศรีมันค้ำศักดิ์ศรีมันค้ำคอว่ะ
ยืนเก็บของ
เก็บอาการไว้นานต้องเต้นหน่อย มาได้เต้นแล้วรู้สึกนอนไม่หลับว่ะ
เฮ้ยเพื่อนดันมาเพื่อนดันมา เฮ้ยตอนนี้ดันมา
ระเบิด
เฮีย
เฮ้ยระเบิดมา
อะ
เฮียละ
เพียบเลยไอ้เหี้ย
เฮียละโดดละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน้าบันไดอย่างเยอะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เพื่อนมาด้วยกันนี่แบบเป็ดน้อยเสือดำ BN Esport เนี่ย
เฮ้ย เติมตั้งให้วอชุบหน่อย
เสือมืดว่ะเสือดาวก็มายัดแค่ ทุบเลย
ตั้งให้วอชุบได้
ฟาก้าฟาก้าสวย สวยสวยฟาก้าสวย
เหี้ยเป็นงานเป็นงานเป็นงานว่ะ
มันรู้นะอยู่ในดิสหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้พูดเยอะ
ถ้าอยู่ในดิสก็คอมเมนต์ใต้คลิป แค่นั้น ไหนวะ
นี่เน่เป็นหนึ่งดี
เปิดไม่ถามที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ให้ลุงพลออกมามอบตัวเฮ้ยไม่ใช่ คลิปวิวติดเหลืองปะเนี่ย
ไม่ติดไม่ติดลุงคนไม่ติด
โอเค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  ถ้าอีกคนน่ะติดใช่ไหมลุงอะไรวะ
อ๋อลงที่ได้ข่าวว่าซื้อเรือดำน้ำกับรถถังเนี่ย
ล่าสุดนี่ได้เช่าที่เขาจอดนะเรือดำน้ำเนี่ย
<laughs>
ลุงข้างบ้านลุงข้างบ้าน ลุงประหยัด
ลงไปเยอะ เป็นเพื่อนกับนายอะไรนะ
เป็นเพื่อนกับนายอะไรนะที่ขโมยนาฬิกาเพื่อนมา เฮ้ย
อยู่เจ
ขโมยหรือยืมวะ
ยืมดิ
อ๋อยืมเหรอ ไม่ลุงข้างบ้านผมเพื่อนเขาขโมยมา ไม่ได้ยืมขโมยมาเลยแล้วก็ตีถามว่าเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนตายแล้วเขาบอก เรียบร้อยตายจริงๆด้วย
เก็บของเก็บของ เก็บของเก็บ รอมันดีกว่า ว่านะ เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว สวยเพื่อนฟังเสียงได้เก่งมากสวย พี่ฟาก้ากูไม่ทำอะไรเลย <laughs> เพื่อนยิงอะรูทของเฉยเลย เอ็ดเค
เอาเลย
คนยิงรถของ ไอ้ยคนอันนี้รถของ
อ๋อดูสเต็ปเขาดูสเต็ปเขากระโดด
กระโดดนั่ง ฮึด ฮึดฮึดฮึด
เอาหัวสักหัวดิ
ดูเขานะเขาจะโดนลุม
นั่นไงโดนลุมจริงๆด้วย
โอ้กูว่าแล้ว
<laughs> ช่วยมันไหมหรือปล่อยมันแห้ง
ช่วยดีช่วยมันน้อย เฮียกูยังชอบระเบิดอีกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวผมอ้อมซ้ายให้อ้อมซ้ายให้เดี๋ยวผมจะซ้ายอ้อมป้อม
อ้อมปอมอ้อมปอม
ใช่ใช่
อ้อมปอม
เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากเลย
ต่อดิไอ้วอต่อดิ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 
มันมาตรงผมแล้วมาตรงผมแล้วตัวนึง พันยาทำไมพันยาทำไม ไม่เห็นเรามีคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ จะพันยาทำไม ซื้ออะไรดีวะไอบอลดีกว่า ระเบิด2 ลูก โอเคแค่นี้ก็เหลือแล้ว เอ้า เพื่อ
อ๋อ
วิ่งเข้าหมอกไปเลย เดี๋ยวสับเป็นได้บอลอ่ะเผื่อไม่ทัน
โอ้
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
ลูกเกี้ยงลูกเกี้ยงเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยตัวเองวางระเบิดควันเองแท้ๆไม่เห็นทาง สวยสวยสวย มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย สองยาว สัตว์เอ้ย
โอเค
หมดเกาะกูยับ สวยเว้ย
เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำนะ
โทรหาเมียแป๊บ
มาดิครับ
เมียบอกว่าแม่มึงไม่โทรหากูสักทีเลย
ฟาก้าฟาก้ายังไงฟาก้ายังไงโดนตุ๋ย
4-1ครับจังหวะนี้โอ้โห
ยันช่วยได้ไหมยันช่วยได้ไหม มหาอุดหยุดปืนใหญ่ครับเจอปืนเล็กก็เรียบร้อยเลยครับหยุดแต่ปืนใหญ่ เรียบร้อยดิ จบเกมเลย
มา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 
ด่านนี้จบเกมเลย
ปิดแล้วปิด ปิดเกมแล้ว ปิดคอม
ติดคอมได้ปะ
โยนทิ้งไปซะ ถ้าใครมาก็ เปิดไมค์คุยในดิสเลยนะถ้าบางทีผมมาก่อนผมก็จะตัดคลิปรอไง
เออเปิดถ้าไม่อยู่ก็ปิดหูฟังไว้ถ้าอยู่กับเพื่อนฟัง
นั่นแหละประมาณนั้น
มันอยู่ฝั่งไหนบนอ่ะ คนเปิดมาผมแล้ว
ซ้ายเปล่าซ้ายมีเปล่า
ครับ กลางเนี่ยครับ
กลางกี่ตัว หมดเลยเหรอ
คิดว่าเยอะคิดว่าเยอะนะระเบิดแม่งมารัวๆเนี่ย
โอ้โหระเบิดไอ้เหี้ย
มันรวยระเบิดกันจังวะ
โคตรจะเยอะ
นี่ในวงอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนู่นข้างบนนู่น
บนหัวแล้ว
ตรงกลางใช่ไหมแต่อยู่ข้างบนหมด
อ๋อ ใช่อยู่ตรงบนข้างบนน่ะ
บนสองตัว
เจ็บมากข้างบนเจ็บมาก
ขึ้นไปยิงไม่ได้วะให้ลูกซอง
มีตัวแตกมีตัวแตกข้างบนมีตัวแตก เหลือตัวเดียวอ่ะ
เหลือตัวเดียวขึ้นไปบน ขึ้นไปบนสุดเลย
แป๊บนะ มันอยู่ไหนนะบนสุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่บนสุดบนสุด
อาจจะขึ้นพร้อมกันขึ้นพร้อมกันคนละข้างขึ้นพร้อมกันมันจะได้ไม่ดัก
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้มันไม่ได้อยู่บนสุด
โอ้ย
ตรงไหนเนี่ย
อยู่บนสุดอยู่บนสุดบนสุดบนสุด
เอาเหรอ
แล้วบอกว่าอยู่ฝั่งนี้ทำไม
ยิง
เอาทำไมผมเห็นได้ยินเสียงมันอยู่ข้างล่างวะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างบนแต่ว่ามันยิงตรงอันนี้ไง
ปอกแปกปอก ปอกแปกปอกแปก
<laughs>